TikTok Shop Seller TikTok Shop Creator ยกเลิกหมวดหมู่ อาหารเสริมควบคุมน้ำหนักเริ่ม แปด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก สวัสดีครับ ก็ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องในตัว Infinity แปดแปด มาอัปเดตให้ด่วนเลยนะครับสำหรับสายอาหารเสริมควบคุมน้ำหนักนะครับ TikTok เขาจะทำการยกเลิกหมวดหมู่นี้นะครับ เพราะฉะนั้นทุกคนต้องวางแผนให้ดีนะครับ ขั้นตอนเป็นยังไงนะครับอ่ะออกกฎไปยังไงไปฟังกัน อ่ะข้อมูลก็ตามนี้เลยนะครับ เพื่อนๆเขาเขียนแจ้งมาว่าจะเริ่มวันที่ แปด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ ซึ่งก็เป็นนโยบายที่ทาง TikTok เขาเขียนเลยว่าจะเริ่มวันที่ แปด ใช่ไหมครับ จะปิดการใช้งานหมวดหมู่สินค้าสุขภาพนะครับ แล้วก็ผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร ผลิตภัณฑ์ควบคุมน้ำหนักนะครับ แล้วปิดใช้ งานนะครับ รายการสินค้าที่อยู่ในหมวดหมู่นี้นะครับ ซึ่งนะครับเขาก็จะปิดปิดนั่นแหละนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเพื่อนๆก็เข้ามาทำความเข้าใจตรงนี้เนาะ ใครที่มี seller ก็เข้าไปอ่านข้อมูลใน seller นะครับ เห็นไหม เพราะว่า ผลิตภัณฑ์ควบคุมน้ำหนักหรือว่ารายการอาหารไปปุ๊บควบคุมน้ำหนักจะมีการจัดที่ไม่ได้รับรอง เช่นเอ่อ เขากลัวไม่ได้ไม่ได้เรื่องของมาตรฐานนะครับ ตรงนี้ เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็ต้องไปดูเนี่ย อย่างเช่นเอ่อเช่นเอ่อผงโปรตีนและอาหารเสริมฟิตเนสอื่นๆ ผลิตภัณฑ์เอ่ออย่างไรก็ตามผลิตภัณฑ์อาหารเสริมอื่นๆ หรืออาหารเสริมอื่นๆ เช่นผงโปรตีนนะครับ ที่ไม่ได้รับการกล่าวอ้างใดๆนะครับ เกี่ยวกับการควบคุมน้ำหนักนะครับ ยังสามารถขายบน TikTok Shop ได้อ่ะเพราะฉะนั้นอันนี้ก็จะมีเงื่อนไขข้อจำกัดนิดหน่อยนะครับ ใครที่ขายพวกเวย์โปรตีนก็ยังขายได้อยู่ แต่ว่าพวกผลิตภัณฑ์ลดน้ำหนักเนี่ย ผมคิดว่าน่าจะไม่ได้เลย ก็คือตัวควบคุมน้ำหนักนั่นเองนะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยทาง TikTok เองเนี่ยเขาก็เขียนเอาไว้นะครับ แล้วก็จะมีเงื่อนไขเห็นไหมครับ เพราะฉะนั้นก็ให้เพื่อนๆเนี่ยหยุดคลิปวิดีโอนี้นะครับ แล้วก็แล้วก็อ่านข้อมูลตามที่เขาเขียนได้เลยนะครับ ผมจะได้ไม่ต้องอ่านก็จะได้ไม่เสียเวลาเพื่อนๆด้วยเนาะนะครับอ่ะก็แวะมาประชาสัมพันธ์นะครับสำหรับหมวดอาหารเสริมนั่นเอง ใครที่กำลังขายพวกอาหารเสริมนะครับ ควบคุมน้ำหนักก็ ลองดูว่าตัวเองเนี่ยอยู่ในเกณฑ์นี้หรือเปล่านะครับ ก็คิดว่าน่าจะทุกคนแหละนะครับ ที่เกี่ยวกับเกี่ยวข้องนะครับ ก็เอาใจช่วยทุกคนนะครับ ขอให้ทุกคนมี ยอดขายแล้วก็มีกำลังใจในการลุยกันต่อไปนะครับ เพื่อนๆ ฝากแชร์และติดตามช่องตุ๊กด้วยนะครับ